โอเคนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูคลิปนะครับ วันนี้ผมมีเว็บเติมเกม Cookie Run ราคาถูกๆมาแนะนำนะครับ มีชื่อว่าเติมเกมถูกนะครับผมเนาะสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คำอธิบายก็ไปดูใต้ล่างคลิปกันได้เลยนะครับเนาะอย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับ จุ๊บๆโอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในช่อง 1 GTC นะครับผมเนาะวันนี้เราอยู่กันในเกม Cookie Run:Kingdom กันอีกแล้วนะครับเนาะก็บ่อยมากนะ ติดนะครับช่วงนี้ <laughs> ขออภัยเกี่ยวกับ Cookie Run ที่ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะทยอยทำคลิป Cookie Run มาให้นะ โอเคนะครับ ก็วันนี้นะครับมันเป็นความสงสัยของผมนะ ผมคิดว่าหลายคนก็น่าจะเคยสงสัยแบบผมนะว่าเฮ้ย ว่าตู้นะครับ เวลาเราสุ่มมันจะมี2ตู้ใช่ไหมมันจะเป็นตู้พิเศษกับตู้ระดับสูงใช่ไหมซึ่ง อัตราการออกนะครับ มันเท่ากันนะครับ 19.281% อัตรา ออก epic นะครับผมเนี่ย นี่นะ เห็นไหมมันเท่ากันนะครับ ซึ่งผมสงสัยว่าตู้ไหนเนี่ยมันออกง่ายกว่ากันนะครับเนาะเพราะว่า ถ้าเราดูจากคร่าวๆนะครับเนาะก็นี่นะ คือตู้เนี่ยมันจะเป็นตู้เอสเปรสโซ่ที่จะควรที่ออกง่ายมากที่สุดนะครับผมเนาะแล้วส่วนตัวอื่นเนี่ยมันโอกาส 0.85 มันน้อยนะครับเนาะอย่างเงี้ย 0.482 เนี่ยใช่ไหมไอ้ 0.482 เนี่ยเนาะมันน้อยนะ นะครับเนี่ย 0.85 เนี่ยถึงจะได้ตัวนะครับ ผมคิดว่าเฮ้ยมันก็ออกยากนะอ๋อก็ผมคิดว่าตู้เนี่ยมันอาจจะเป็นเอสเปรสโซ่ที่ควรจะออกง่ายนะครับผมแล้วตู้เนี่ยก็คือสุ่มนะครับว่าจะได้ตัว epic ตัวอะไรนะครับผมเนาะก็ก่อนที่จะไปสุ่มผมได้ทำเพชรมาเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะก็ใครที่ยังไม่ได้ใส่โค้ดเดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ดไว้ใต้ description นะมีเยอะแยะมากครับ 7-8 โค้ดนะครับผมเนาะก็ลืมไปใส่กันนะครับผมเนาะโอเคนะครับก็เดี๋ยวผมจะมาทำทั้งหมด 4 ID นะครับ2 ID แรกผมจะสุ่มตู้พิเศษนะครับอีก 2 ID ท้ายจะสุ่มตู้ระดับสูงเดี๋ยวเรามาเทียบกันนะครับมันก็เทียบกันเชิงเทียบกันไม่ได้เพราะว่ามันเป็นดวงแต่ละ ID ว่ามันจะสุ่มได้ตัวอะไรนะครับแต่เรามาลองคร่าวๆเฉยๆว่าเฮ้ยคนที่ต้องการตัวไหนตัวไหนเนี่ยควรจะสุ่มตัวไหนนะครับเดี๋ยวเราไปเปิดโชคก่อนนะครับเนาะว่ามีโชคหรือเปล่านะครับ เฮ้ย จะแสดงความสามารถให้ดู โอ้โหมินช็อกโก้ออกนะครับ สุ่มอันเดียวได้เลยนะครับ ออกไหมไม่ออกแล้วนะครับ <laughs> มาเรียกดวงก่อนเรียกดวงเขาเรียกว่าเรียกดวงครับผมเรียกดวง เศษเอสเปรสโซ่มานะครับตู้นี้ โอเคนักสำรวจออก มานะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับรอบแรกไปเลยนะครับกด ลุ้นนะครับ ขอแค่แม่มดมาจบครับผม ยิ้มหน่อยเออหือเกลือครับผมอย่างนี้ ต่อครับ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย เอ้ยโอ้โหเกลือขนาดนี้ <laughs> เอ้ยเลดไม่ค่อยออกเลยนะครับชิ้นส่วน dark มา3ชิ้น ต่อเลยครับผม ยิ้มแล้วนะครับผม โอเค ตัวหนึ่งหรือเปล่านะครับมองไม่เห็นนะจอเป็นอะไรไม่รู้นะครับกด skip ไปครับผม คุกกี้อัศวินนะครับเนาะ มาโอ้กาแฟโอเคนะครับนี่แหละตู้เนี่ยนะครับมันที่ควรจะออกหลักๆก็น่าจะเป็นกาแฟเพราะเปอร์เซ็นต์มัน 1% เลยนะมันมากกว่า epic ตัวอื่นนะครับเนาะ ก็ควรออกกาแฟก็ถูกนะสำหรับตู้นี้นะ โอเคได้กาแฟมา1ตัวนะครับ ต่อไปนะครับ โอ้โหเกลือนะครับ เกลือขนาดนี้นะครับโอ้โหอะโวคาโด ต่อเลยครับรอบสุดท้ายนะ เอ้ยโอ้โห นะครับ ตอนนี้ก็ <laughs> ผมแนะนำว่าใครที่แบบเล่นมาไกลๆแล้วนะครับเก็บเพชรอย่าเพิ่งไปสุ่มนะครับเนาะ แนะนำนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีตัวใหม่เข้ามาเนาะบวกกับช่วงนี้มันเกลือด้วยนะครับ <laughs> นะครับก็เก็บเพชรกันไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปสุ่มกันเยอะแยะนะครับเนาะเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวรอตัวโหดๆมานะครับเดี๋ยวเราค่อยไปสุ่มเอานะครับเนาะ เผื่อแบบ <laughs> เพราะว่าช่วงนี้ผมคิดว่าตู้เลทมันเกลือซะเหลือเกินนะครับก็อย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่งอย่าพึ่งเนาะ โอเคนะครับก็ เราขาดเพชรอีกนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรนะครับเนาะ ไปนะครับส่วน ID แรกเราก็ได้ตัว นี่ครับได้มามินช็อกโก้กับเอสเปรสโซ่2ตัวนะครับเกลือมากๆนะครับเดี๋ยวไป ID ต่อไปเลยนะครับมาครับ โอเคนะครับก็มาอยู่ที่ ID ที่2นะครับก็จะไปเปิดตู้ระดับสูงเหมือนเดิมนะครับผมเนาะโอเคนะครับไปเหมือนเดิมเรียกดวงก่อนนะครับเขาเรียกว่าเปิดเช็คดวงเช็คดวงนะครับเนาะ เศษมันม่วงมานะครับต่อไป นะครับโอ้โหนินจาเอ้า โอ้โหบักบักบัก ไปต่อเลยครับผม ปึ๊บนินจาเศษนินจามาอีกแล้ว เอ้ยเห็ดมา ต่อไป ทับที่มาโอเค ที่เผลอรอบแรกครับผม ที่เผลอนะ เอ้ยโอ้โหรอบแรกก็เกลือนะครับ โอ้โห เกลือนะครับรอบแรก คอมมอนมาเต็มเลย ต่อไปเลยครับ ยิ้มหน่อยโอ้โห ทำไมตู้ระดับพิเศษเป็นเกลือขนาดนี้ นะครับต่อเลยนะครับต่อเลยต่อเลย ไปครับ เหลืออีก2รอบนะครับ นะครับ เหมือนจะต้องพักนะ <laughs> โอ้โหกว่าจะออกนะครับ เหมือนจะต้องพักนะครับเนี่ย ตัวหนึ่งนะครับ ตัวอะไรเนี่ย คุกกี้รสแครอทนะครับ กาแฟนะครับ โอเค กาแฟ <laughs> ออกตามเรทจริงๆนะครับ ตอนนี้นะ โอเค โอเค ถือว่าออกตามเรทนะครับผม โอเค นะครับ ที่เผยอีกรอบนึง มา โอ้โห เกลือนะครับ โอเคนะครับ ก็ <laughs> บอกได้คำเดียวว่าเกลือมากๆนะครับนะ โอเคนะครับ 2 ID แรกผ่านไปก็ โอ้โห นะครับ ได้ epic ก็คือเอสเปรสโซ่มาตัวเดียวเอง ID นี้นะครับ ตู้อีพิเศษก็เกลือจริงๆนะ เดี๋ยวค่อยไปสรุปนะครับ เดี๋ยวไป ID ที่3นะครับ เดี๋ยวไปสุ่มตู้ระดับสูงกันนะ โอเคนะครับ มาถึง ID ที่3นะครับ ก็เนื่องจากแบบ โอ้โห ตู้ระดับพิเศษเราสุ่มไปเกลือมากเลยนะครับ ก็ <laughs> มาลองสุ่มระดับสูงสัก2 ID นะว่าไหนมันจะดีกว่ากันนะ ณ ช่วงนี้นะครับเนาะอาจจะเป็นช่วงๆไปนะครับ <laughs> เรียกดวงก่อน อันดับแรกนะครับ มีดวงหรือเปล่า โอ้โห มีดวงหรือเปล่า มีดวงหรือเปล่า เอ้ย มีดวงหรือเปล่าเนี่ย ออกหน่อย โอ้โห อีปีกออกหน่อย อือหือนะครับ นะ ไปเลยครับ รอบแรกนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะ โอเค ออกหรือเปล่า ออกนะครับผม เรียบร้อย ออกแล้ว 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 นะครับ มาถึงก็ออกเลยนะครับ ตู้ระดับสูงนะ ตัวอะไร ตัวอะไรครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะ กด skip ไปครับผม skip ไปอีกรอบหนึ่งนะครับ เอายี่แบล็คเบอร์รี่มา ต่อไปนะครับ ตัวอะไร โอ้โห อัศวินมา ต่อไป ถ้าหากย้อนเวลากลับไปได้ dark choco เหรอ โอ้ย ได้ dark choco อ่ะ โอ้โห บอกเลยว่าแจ่มแมวนะครับ ID นี้ ต่อไปครับผม ที่เผลอนะครับ ต้องรีบ ต้องรีบ กำลังมา กำลังมาครับผม ออกอีกเปล่า เอ้ย ไม่ออกแล้วนะครับ ต่อครับ ออกหรือเปล่า ออกหรือเปล่า ออกเปล่า ออกหรือเปล่านะครับผม ออกหรือเปล่า มาอีกแล้ว โอ้โห ระดับสูงตอนนี้นี่มารัวๆนะ ใครที่อยากจะสมัคร ID ใหม่ไปลองสุ่มกันได้นะ ระดับสูงนะ เหมือนจะออกรัวมากเลยนะครับ หรือเป็นช่วงๆหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ <laughs> แต่ผมรู้สึกว่าระดับสูงมันออกง่ายกว่าระดับพิเศษนะ ไปกด skip ไปเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ นี่เจ้าเด็กน้อยตัวอะไรอ่ะ โอ้ยคาร์บอยข้าวไร เอาเรื่องตัวสุดท้ายด้วยนะครับออกมา ต่อกันเลยนะครับผมนะ ออกหรือเปล่าแค่นั้นแหละ โอ้โหเกลือขนาดนี้นะครับ ต่อกันเลยนะครับผมออกหรือเปล่า ออกหรือเปล่า ออกหรือเปล่าผมรีบกด skip ไปขอโทษนะครับ <laughs> ไม่ออกนะครับผมเนาะก็โอ้โห นะ ID นี้นะครับก็ดีขึ้นมาหน่อยนะครับเนาะ ID ที่3นะครับ <laughs> ได้ดาร์กช็อคกับข้าวไลท์มาก็พอเล่นได้นะครับผมเนาะอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวไป ID สุดท้ายนะครับ โอเคนะครับผมเนาะก็มาถึง ID สุดท้ายนะครับเนาะตู้ระดับสูงเราค่อนข้างมีแบบค่อนข้างแบบออกง่ายนะเดี๋ยวเปิดเรียกดวงก่อนนะผมไปเจิมดวงหน่อยอุ้ย common มาตัวถือว่าคุ้มนะ มาเป็นตัวที่ถือว่าคุ้มนะครับดีกว่ามาเป็นเศษนะสำหรับการเปิดรอบเดียวเนี่ยนะโอเค เรียกเช็คดวงนิดนึง นะครับ นะโอเคอ่ะต่อไปนะครับ ไปเลยนะครับรอบแรก ออกเป้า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 นะครับ เกลือขนาดนี้นะครับ เกลือขนาดนี้นะครับโอ้โห ต่อไปครับผมไม่เอาเลยมาหน่อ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 ยแม่มดแม่มดยิ้ม โอ้โหดาวนะแม่รูปดาวออกมาได้ ต่อครับผม ออกหน่อยออกหน่อยออกหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย นะครับ อ๋ออะโวคาโดนะครับ ต่อไป เอาเลย ออกแล้วครับผมนะมา โอเค เอ้ยตัวหนึ่งก็ยังดีนะครับ โอ้โหได้พลิกซ้ำ <laughs> ต่อไปรอบสุดท้ายแล้วนะครับผม ออกหรือเปล่า เรือนะครับผม อ่ะโอเคนะครับผมเนาะ อ่ะ โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาสรุปกันนิดหนึ่งนะครับผมเนาะก็ โอเคนะครับสำหรับการสุ่มนะครับผมก็มาสรุปกันนิดนึงนะครับก็คือ ตู้ไหนนะครับโดนตู้ไหนโหดตู้ไหน ควรสุ่มนะครับ ก็ในความคิดผมนะ อันนี้ จากที่ผมลอง 4 ID มันอยู่ที่ดวงนะครับ อยู่ที่เปอร์เซ็นต์ที่เราจะออกนะ เพราะว่ามันไม่ได้มีตู้ใดที่แบบออกมารัวๆขนาดนั้นนะครับ ผมก็เลยให้แบบ ตู้ที่แนะนำที่ควรสุ่มนะครับ ดูที่เรานะครับ ถ้าใครต้องการเอสเปรสโซ่ใครที่จะทำเอสเปรสโซ่4ดาวหรือ 5 ดาวขึ้นไป ให้สุ่มตู้พิเศษนะครับ มีโอกาสเจอเอสเปรสโซ่แน่นอนนะครับเนาะแต่ใครที่แบบไม่สนใจเอสเปรสโซ่แล้วอยากได้ตัวอื่นให้มาสุ่ม คุกกี้ระดับสูงนะครับ ก็คือตู้ระดับสูงเนาะ นะครับ ก็สรุปตามนี้ถ้าเราพูดกันถึงแบบเปอร์เซ็นต์การออกจริง ๆ นะครับ ก็อันเนี้ยมันออกเอสเปรสโซ่ง่ายจริงๆนะครับ ส่วนอันเนี้ยมันก็ไม่ใช่ออกเอสเปรสโซ่มันจะออกตัวไหนก็ได้ เพราะเปอร์เซ็นต์มันเท่ากันหมดนะครับ เนาะก็ใครที่อยากจะได้ตัวอื่นที่ไม่ใช่เอสเปรสโซ่ก็มาสุ่มระดับสูงเอานะครับ มันมีโอกาสออกง่ายกว่านะครับ ส่วนใครที่อยากได้เอสเปรสโซ่ปั้นเป็น 5 ดาวก็มาสุ่มตู้นี้ได้เลยนะครับผมเนาะโอเคเนาะก็สำหรับคลิปนี้มันก็เป็นคลิปไร้สาระคลิปหนึ่งนะครับ แต่มันเป็นความสงสัยของผมไง ผมอยากรู้ว่าว่ามันจะเป็นยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบด้วยนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวอะไรก็คอมเมนต์บอกไว้ได้ใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปอ่านนะ อันไหนที่ผมทำได้ก็จะทำนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ฝันดีทุกคนด้วยนะครับผมบ๊ายบายโอเคนะครับสำหรับคนที่ชอบดูสปอยหนังนะครับ ผมขอแนะนำช่องสปอยหนังนะครับเนาะก็ถ้าใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม